วิธีล้างมือให้สะอาด 7 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ 1. เริ่มล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ให้ฝ่ามือถูกันค่ะ 2. ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ และใช้นิ้วถูซอกนิ้วค่ะ 3. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ และใช้นิ้วถูซอกนิ้วค่ะ 4. ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ 5. ใช้ฝ่ามือถูหัวแม่มือโดยรอบๆค่ะ 6. ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และ 7. ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดโดยวิธีตั้งแต่ 1 ถึง 7 ค่ะ ควรล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารหรือก่อนปรุงอาหารนะคะ และก็อย่าลืมล้างมือหลังจากสัมผัสสิ่งสกปรกหรือเข้าห้องน้ำสาธารณะ หรือจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวก็เช่นกันค่ะ
ด้วยความห่วงใยให้คุณห่างไกลจากไวรัสโควิด คนใกล้ชิดปลอดภัย เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ